โอเคครับผมก็มาอยู่กันใน EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมก็ วันนี้พี่ก็จะมาแต่งสีนะผมก็รอบที่แล้วใส่สีไม่สวยนะครับโอเคใส่เป็นสีขาวแล้วกันนะผมสีข้างล่างกด คำว่ากด N เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะผมส่วนสีแรกอันเนี้ยจะเป็นรับของขวัญนะครับ ก็ต่อไปจะเอาอะไรดีอะเปิดกล่องได้อะไรดี ได้รถได้ปืนไหม โอเค เปิดกล่อง ก็ เดี๋ยวเราทำระบบก่อนแล้วกันนะผมว่าเราได้กล่องไปแล้วอะไรอย่างนี้ สมมุตินะอันนี้สมมุติเฉยๆแต่ว่าถ้าเป็นจริงๆน้องๆน่าจะเป็น ไปทำแบบให้มัน save ได้นะผมแบบให้มัน save อะไรเงี้ย ก็เป็น box error แล้วกัน box error ปึ๊บ โอเค เท่ากับ0โอเคนะผมก็หลังจากที่เรารับกล่องใช่ไหม รับกล่องไปแล้ว ให้เราใช้อันนี้แทนแล้วกันนะผม เนี่ยนะผมตัวแปรเนี่ยแทนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เป็น O อะไรวะ Open Box เป็นกล่องไปเลยตัวนี้เป็นกล่อง Open Box ใช่วะ แล้วแต่เราว่าจะใส่กี่กล่องนะ อันนี้เราจะใส่กี่กล่องอะ เนี่ยก็แล้วแต่เรานะผมเอาเป็นสุ่มแล้วกันนะเดี๋ยวพี่สอนทำแบบสุ่มได้กล่องเลยแล้วกัน นี่มันต้องแบบเจ้าๆหน่อย ปึ๊บก๊อปอันนี้มา ปึ๊บ เอาสีนี้ไปใส่ แล้วก็เหมือนเดิมนะผมเนี่ย ใช้ค่า format อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะดึงมาใช้นะผม ปึ๊บบวกอะไรใช่ไหมเราใส่เปอร์เซ็นต์ s ไปเลยนี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยเปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d นะผม อันนี้ลบทิ้งไปไม่ใช้แล้ว เราก็จะ new นี่มานะผม new random box อะไรเงี้ยเท่ากับ อะไรวะ เท่ากับ4เหรอ4บวก เอาเป็นอยากจะแจกกันกี่กล่องเอาเป็น1ถึง5แล้วกัน1บวก random 5นี่ มันก็ได้ประมาณ1ถึง5กล่องใช่ป่าวะ อันนี้ก็เป็นบวกเท่ากับเลยแล้วกันนะผมหรือจะเท่ากับก็ได้แต่ว่าเอาเป็นบวกเท่ากับดีแล้วกัน จะดีกว่านะผม กล่องมันจะได้ค่าที่ตรง ปึ๊บ open box ไม่ถูกอ๋อ มันเป็นตัวเล็กต้องใส่ตัวเล็กตัวใหญ่อย่าไปใส่แบบอันนี้นะผมต้องเหมือนกันหมดเป๊ะๆนะครับ ก็ ทำอะไรอีกดีคีโน ปึ๊บ เอาเป็นคีย์กดปุ่ม H เช็คกล่องไหมเช็คกล่องแล้วกัน ปุ่ม H เช็คกล่อง ต้องวางขนาดไหนวะเนี่ยมาทำอะไรให้ดูเนี่ย <laughs> คีย์แซม คีย์แซม เดี๋ยวพวกไว้เปิดกันบาร์เลยรอบนี้นะครับผม กดตัวไหนว่ากด H อันนี้นะผมกด H นะผมเนี่ยมันจะบอกอยู่ ถ้าเราไม่ได้อยู่รถกด H ถ้าเราอยู่รถกด H อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้น ปั๊บโอเคลบไป อันนี้สร้างกล่องของขวัญให้เลยเนี่ยรอบนี้ เป็นแบบกล่องเมนูเหมือนเซิร์ฟพี่อ่ะ แต่ว่าเราจะทำแบบกากๆหน่อย ไม่กากหรอกถือว่าโหดอยู่ ในระดับหนึ่ง นะครับ โป๊ะ นี่ โอเคต่อไปทำเหมือนกันที่พี่บอกนะผม มันก็ค่า format เหมือนกันนี่ ดึงมาเลย ปั๊บ เมื่อกี้เราใส่เลข1ใช่ไหมอันนี้เราใส่2ไปเลยนะครับผมใส่เลข2ไป นี่ เอาเป็นตอนแรกบอกว่าอะไรเนี่ย สวัสดี อะไรวะไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องบอกเจ้าของหรอกว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้ นะผม ปึ๊บปึ๊บอันนี้คือข้อความที่เราแบบจะทำเป็นบรรทัดอย่างนี้นะผมเห็นไหม item 0 item 1 item 2เห็นไหม มันก็จะมาแบบไอ้นี่เลยนะครับผมเห็นไหม เราลบทิ้งไปเลยพร้อมกับพวกอันเนี้ย แล้วใส่ค่า string ไป แล้วก็ ตกลง ยกเลิกตามสูตรนะผม ยกเลิกตามสูตรโอเค กล่องของขวัญ ปึ๊บเปอร์เซ็นต์ดีอันนี้ก็เช็คว่าเรามีกี่กล่อง นะครับผม ต่อไปเราก็จะเป็นอะไรเราก็ แล้วแต่เราใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ก็จะมีสัก3บรรทัดแล้วตอนนี้ นี่เลยนะผม Open Box ว่าเรามีกี่กล่อง Player ID ปึ๊บ202เอาผิดเลยวะ ผิดเลยวะไม่เคยพลาดนะโอ้เรียบร้อยนะผม ไปเปิดเซิร์ฟดูเอ้ยแต่ว่ามันยังเปิดไม่ได้นะเราแค่เช็คได้เฉยๆอะ ลืมเดี๋ยวเราลองเปิดดูลอง test ก่อนว่าได้ปะ เฮ้อ โอเคโอ้มาเกิดตรงนี้แล้วนะครับผมเฟี้ยวว่ะ นี่นะผมเรามีศูนย์กล่องนะผมกล่องขวัญตอนนี้เรามีศูนย์นะ เห็นไหมเรายังมีศูนย์อยู่ เราจะไปรับตอนนี้มันก็จะได้เป็นจำนวนสุ่มนะครับผม ก็1 ถึง 5ที่พี่บอกไว้นะผม โอสีไม่ตรงนะ ปึ๊บ รับมาโอ้โหได้3กล่องกด test ดูนี่ครับเป็นไงตรง3กล่องนะครับผมเป็นจำนวนสุ่ม แต่เปิดกล่องนี่จะเป็นอะไรพี่ยังไม่แน่ใจนะผมเอาเป็นปืนไหม ลุ้นกล่องเป็นเอาแบบเปิดกล่องได้ปืนอะไรเงี้ยพวกปืนพวกรถแล้วแต่เรา เดี๋ยววะโหลืมรวนไปหมดแล้ว เปิดกล่องเอาเป็นอะไรดีเปิดกล่อง อันนี้แล้วกันไดล็อก นี่ก๊อปมาก๊อปเลยน้อง เราไม่ต้องเซียนน้อง ถ้าเราเขียนเองแม่งเราจะขี้เกียจ <laughs> โอเคมาแล้ว ก็ อันนี้ มากกว่า เท่ากับหรือว่าเท่ากับ1ก็จะเปิดได้นะครับผมอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็สุ่มแล้วแต่เราจะได้เอารถหรือเอาปืนเอาปืนเป็นปืนแล้วกันนะผม new random เลย new random random box เท่ากับ random อันนี้เราจะทำกี่ชั้นก็แล้วแต่เรานะผม3รอบก็แล้วแต่เรานี่ ก็ เขียนสวิตช์นะผมสวิตช์นี่ เคส 0 0 1 2 3ก็ว่าไปนะผม0 1 2ดิ อันนี้คือเราใส่3นะผมแต่ว่ามันจริงๆแล้วคือค่ามันจะนับตั้งแต่0 1 2นะผมแค่นี้ ก็เมื่อเราเปิดได้ของปุ๊บเราก็ลบลบนะผม ลบลบ ลบลบไป แล้วแต่อันนี้ก็ใส่ไปว่า กล่องของขวัญ-1นะ กล่องของขวัญ-1อะไรอย่างนี้ นี่ ก็ไปดู skin ปืนนะผมโค้ดต่อไปโค้ด skin ปืน skin ปืน เราเป็นให้นี้แล้วกันนะผม player weapon นี่ มาแล้ว เอาไหนอ๋อโอเค นี่ก๊อปอันนี้มาเลยนะผมอันนี้เป็นวิกินะครับผมเขาก็จะบอก weapon ID แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกระสุนนะผม ในตัวฟังก์ชันอันเนี้ยนะครับ นี่ ไปที่ skin ปืนนะผม เราต้องหา skin ปืน ต้องหาหมดอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรารู้เราก็ ไม่ต้องหาก็ได้ถ้าเราเซียนนะ นี่นี่ว่า skin ปืน นี่ เราจะเป็นอะไรพวกอาวุธอะไรพวกนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่ สมมุติเราอยากได้ระเบิดก็ไปเลข16นะครับผมเลข16ระเบิด16เอาจำนวน100ลูก นะผมอันนี้เป็น Eagle 100นัด แล้วก็อะไรวะเนี่ย Eagle มันเป็นเลข24นะผมจำได้แล้วก็ เอาเป็น AK แล้วกันนะผม AK มันเป็นเลข30ก็ใส่เลข30 100นัด ก็มันจะสุ่ม3อันเนี้ยแล้วแต่นะแล้วแต่ดวงว่าเราจะได้ไหนนะผม คุณ ได้รับ ระเบิด100ลูกเนี่ยก็ว่าไปนะผม ได้รับปืนสั้นอะไรเงี้ยคุณได้รับ ปืน Eagle แล้วกันนะผม100นัด จำนวน100นัดอะไรงี้ก็ว่าไป AK47 หรือว่าเราจะทำตัวแปรไปหยิบปืนก็ได้นะ ถ้าแบบไม่อยากจะได้ปืนเลย อันนี้ผมอธิบายให้มันง่ายๆนะครับผม ให้มันง่ายๆ ปึ๊บ SAMP เซิร์ฟเวอร์ ไป รอก่อน รอก่อน โอเค มาละ เกิดไหนวะเนี่ย โอ้ เกิดตรงนี้ เดินไปรับของมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ข้อมูลยังไม่ save นะผม ถ้าอยากให้สอนทำ save หรือระบบ login ก็กดไลค์กันมารัวๆเลยน้องนะ นี่รับของขวัญปุ๊บ โอ้โห รอบนี้เราได้กล่องเดียว โอ้เราได้กล่องเดียวอะอะไรวะ มันก็ไม่สะใจดิ ปุ๊บ ได้ Eagle 100 นัดนะครับผม นี่ได้ปืนมาแล้วเห็นไหมได้ปืนมาแล้ว ปึ๊บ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 ได้ปืนละ <laughs> ง่ายๆนะเซิร์ฟเวอร์เราง่ายๆ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวทำอะไรต่อไปเราก็ต้องรอรับชมกันนะครับผมโอเคไปละ